21 พฤษภาคม 2567 นะคะมติครม.โดยรัฐบาลท่านนายกเศรษฐานะคะ มีมติเห็นชอบนะคะให้ส่งมอบ โบราณวัตถุนี้นะคะ มี 20 รายการแก่กัมพูชาตามที่กระทรวงวัฒนธรรมเสนอนะคะหลังจากที่กรมศิลปากรเนี่ยและก็คณะผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าวัตถุโบราณมีต้นกำเนิดในกัมพูชานะคะ ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่กำลังจัดสรรงบประมาณของทางกรมศิลปากรนะคะกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดส่งคืนซึ่งได้รับรายงานว่างบประมาณในปีปัจจุบันไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย และอีกอย่างก็คือไม่ได้เป็นเรื่องด่วนนะคะจึงไม่สามารถของงบกลางได้นะคะก็ ยังไงก็ต้องขอทบทวนในเรื่องนี้อีกครั้งนะคะแล้วก็จึงต้อง อาจจะต้องส่งเรื่องเพื่อขอตั้งงบประมาณของกระทรวงนะคะแล้วก็รายงานต่อครม.เพื่อทราบถึงขั้นตอนต่อไปนะคะในการหาหน่วยงานที่จะมาของงบประมาณที่จะจัดสรรแล้วก็ หางบประมาณต่อไปในการส่งคืนนะคะแต่ว่าที่สำคัญค่ะด้วยสถานการณ์ของไทยกัมพูชาในตอนนี้นะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมจึงมีความเห็นนะคะให้ทบทวนเรื่องดังกล่าวตามความเหมาะสมต่อไปนะคะก็บทสรุปก็คือว่าทบทวนก่อนนะคะแล้วค่อยเรื่องของตั้งงบก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะก็คือที่เหลืออยู่ก็ยังไม่ส่งคืนนะคะก็เดี๋ยวทบทวนก่อน